สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาฝึกพับผ้าเช็ดปากค่ะ วันนี้เราจะพับให้เป็นทรงหมวกนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ วันนี้อาจารย์จะขออนุญาตใช้เป็นกระดาษแทนนะคะสำหรับขนาดของผ้าเช็ดปากเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือทุกด้านนะคะ ทั้งสี่ด้านเนี่ยนะคะ มีขนาดเท่ากันค่ะ โดยผ้าเช็ดปากเนี่ยนะคะ ขนาดมาตรฐานเนี่ยจะเริ่มต้นที่ สิบแปด นิ้วนะคะ สิบแปดคูณสิบแปด นิ้วนะคะ แต่วันนี้นะคะ กระดาษที่อาจารย์ให้นักเรียนเตรียมไว้เนี่ยนะคะ จะมีขนาดแค่ ยี่สิบเอ็ด เซนคูณยี่สิบเอ็ด เซนเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะมีขนาดเล็กลงมามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะใช้กระดาษสีขาวนะคะ เริ่มต้นนะคะสำหรับการทำพับผ้าเช็ดปากแบบหมวกนะคะ เราคลี่ผ้าออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เสร็จแล้วพับจากด้านบนนะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ เอาให้ริมผ้านะคะ หรือริมกระดาษของเราเนี่ยนะคะ ตรงกันนะคะ พับแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือมีสองด้านที่แคบนะคะ แล้วก็อีกสองด้านเนี่ยจะยาวนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เรานะคะจะพับนะคะ มุมบนนะคะ ลงมาตรงจุดกลางของกระดาษนะคะ ด้านล่างนะคะ มุมขวาบนนะคะ พับลงมาค่ะ หรือเราจะยึดแนวตรงนี้นะคะ เป็นหลักก็ได้นะคะ นี่พับแบบนี้นะคะ ลงมา ปุ๊บนะคะ ด้านขวาพับลงใช่ไหมคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะ มุมล่างซ้ายพับขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะชนมุมกันพอดีเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ แบบนี้เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะ มันจะมีด้านแคบ แล้วก็ด้านยาวใช่ไหมคะ ให้เราพลิกนะคะ ในระหว่างที่พลิกนะคะ ให้เราอะเอาด้านยาวนะคะ เข้าหาตัวเราแบบนี้ค่ะ วางให้ขนานแบบนี้นะคะ จะได้ไม่งงนะคะ อ่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราจะพับด้านบนค่ะ ลงมาให้ขนานกับด้านล่างตรงนี้นะคะ พับลงมาเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ให้ขนานแบบนี้นะคะ ตอนนี้ให้เราเนี่ยนะคะ งัดตรงนี้ขึ้นมานิดนึงด้วยนะคะอ่ะลักษณะตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนภูเขาสองลูกนะคะ ซ้อนกันอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะนะคะพับด้านข้างเข้าไปนะคะ เริ่มจากขวามือก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นภูเขาลูกโตเห็นไหมคะ เราจะพับภูเขาลูกเล็กนะคะ นี่ยอดภูเขา นี่ฐานภูเขาลูกโตนะคะ พับเข้ามาก่อน พับเข้ามาไว้แบบนี้ก่อนค่ะ พับครึ่งภูเขาเข้ามาเลยนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เราเปิดภูเขาลูกใหญ่ขึ้นนิดนึง แล้วเอา เอาภูเขาลูกเล็กนะคะ ไปเหน็บไว้ปุ๊บ ปิดไว้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จปุ๊บพลิกค่ะ จับแล้วพลิกนะคะ พลิกขึ้นนะคะ ตอนนี้ด้านนี้นะคะ ก็กลายเป็นภูเขาลูกเล็กแล้วนะคะ อยู่ด้านล่าง เราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ พับครึ่งภูเขานะคะ เข้ามา นะคะ ถึงครึ่งยอดภูเขาพอดีเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาฐานภูเขาค่ะ เข้าไปเหน็บไว้ในนี้นะคะ ปึ๊บ ตอนนี้ก็จะได้รูปทรงคล้ายหมวกแล้วนะคะ แต่ยังไม่ตั้งใช่ไหมคะ เราก็จะจับเขาตั้งขึ้นนะคะ ตั้งแบบนี้ไม่ได้นะคะ ล้ม เพราะฉะนั้นเราจะต้องนะคะ คือด้านล่างอ่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยนะคะ เอามือเนี่ยนะคะ เข้าไปนะคะ แยมนิ้วนะคะ เข้าไปนิดนึงนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็แยกออกแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นทรงหมวกแล้วเห็นไหมคะ ก็จะตั้งได้นะคะ ตั้งในจานข้าวได้นะคะ อันนี้เป็นแบบย่อส่วนนะคะ ถ้าขนาดจริงนะคะ จะใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ก็จะวางในจานข้าวได้อย่างสวยงามนะคะ แค่นี้เราก็เอาไปตกแต่งโต๊ะอาหารได้แล้วค่ะ